เสร็จจะแปลงร่าง
ไม่ขาวมากเลยนะ
หมดคือเข่าในน้ำห้อนเอง
โอ้สัมพ่อต้องจังหมื่นเนาะ โอ้
นะ
ยฮะ
หมดคือเข่าในน้ำห้อนน่ะ
โอ้
ไม่เกี่ยว
ยอย่าฝ่าว่าตอนนี้เลยปะเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็ป้าชื่อว่าตรงนี้เป็นของพอลลี่นะคะเดี๋ยวเราจะให้พอลลี่เป็นคนใส่หลังกินข้าวเสร็จนะคะแล้วก็จะให้ อ๋อหุ่นที่เราตั้งอยู่ข้างนอกแล้วก็มาใส่เอามิกใส่ไว้แล้วก็หวีให้สวยงามนี่นะคะ งามแต่
มันไม่หลอนหรอ
ไม่ร้อนแล้วฉันว่า เราจะเก็บนะคะ
ต้องลองดู
เปรี้ยวมาเก็บที่เปรี้ยวเปรี้ยวจะเก็บยังไงนะเปรี้ยวเราจะเก็บไว้ให้พอลลี่นะคะเราจะมีชุดให้อยู่นะคะแล้วก็ จะทำแต่ละครั้งต้องแล้วแต่พอลลี่นะคะต้องตามใจพอลลี่ คนหาหัวลงก่อนบ่ ไม่จะบอก
โอ้เห็นตาชานว่าอยู่วิกผมมาวัน
แต่จะทานกับพอลลี่ก็อาจจะมีหน้าอกขึ้นมานะเพราะว่าเหมือนกับมีคนจะส่งมาให้แล้วนะรู้สึกว่านะ ตาชาญกับ พอลลี่
อันนี้เข้าครัว
บ่ย้านติดเหลืองคือเขาบ่
ผู้ใด
เจ้าแล
นี่เวลาไทยเกี่ยวกับอาหารเขาต้องซูมไม่ไกลเลย ให้เห็นอรรถรส ในการแสง
บ่ย้านติดเหลืองติซอยจั่งซี้
บ่ ย่านแต่เพียง พวกมีดปืนว่าย่าน เอ้าคือไว้แท้
ซอยไว้
พอโลบ่นี่
ได้อยู่ดอกประมาณ
เกือบเนาะ เกือบโลครับเพราะว่าซื้อมา200เอ้ยไม่แม่น180
แช่ไว้ก่อนอย่าไปคั่วคือเก่า
กินสุกแล้ว
บ่กินดิบดอก
บ่มีดิบแล้ว
บ่เป็นตาสดไว้เนื้อ
แดงดีด้วยล่ะ
เฮ็ดอาหารมันบ่ค่อยติดเหลืองดอกส่วนมาก มันก็ยืนสับไก่โปกโปกโปก <laughs> เขียวเซย เอาข้อยปาดไปลายได้ว่าว่างั้นนี่วะ
ดูนะครับนี่ต้องดูลายเนื้อนะครับ
มันสิหยาบเด้คันซอยบ่ถูกลายนะ
แมน
คันเราซอยไปลายตามมันจังซี้มันสิหยาบเพราะมันเป็นเส้น
กวางยำ
อะไรตัดมันสิแตกง่ายปุ๊
ซอยตามมันเนาะ ตามลายมัน
ตามลาย ซอยขวางลายมัน ซอยลายขวาง ศึกษามาแล้ว30 ปีประสบการณ์
เอาอีกแล้ว นึ่งเขาบ่
<laughs> แม่น
มาไปหรอบ่
แม่นเอาตัวเก่าเดี๋ยวมาลืมเห็น อุ่นข้าวเย็น
นี่นะครับ บุกครัวลุงพลนะครับคลิปนี้ มาไทยบ่ ใจเย็นแล้วตรงนี้
เรียนปั๊บจะทุ่มมาเมื่อคืน
มันปรับแล้วบ่
แต่ว่า เขาละจอบเบิ่งอยู่เบิดมือ
พุ่งบ่พุ่ง
บ่
บ่ปานใด แต่ว่าถามไอ้หนิงแล้ว มีสิทธิ์ ลากไปถึงมีนาพุ่นเด้
เป็นหยังมันลงน่ะ
เกี่ยวกับภาษี สหรัฐอิหยังมัน แต่ว่าเดือนนี่ดีก็เดือนว่าหั้นอยู่
แม่นบ่
ขยับขึ้นมา แล้วก็มีนานี่ปกติเลยพะนะ โน่นนี่ก็เตรียมจับเงินแสน
อุสาธุ
ช่องใหญ่นะโน่นนี่แล้วก็แสนซับแล้ว
เสียวโหลเพชรแล้วเด้ สิขอโหลเพชรแล้วเด้ เพลงเป็นตะพรใส่
ก็มื้อนั้นเบิ่งอั่น คลิปวันฉลอง เฮ็ดคลิปฮาดีว่ะนักมวยไหม เคยเบิ่งอยู่บ่
อ๋อ
ถ่ายพวกแสงมณีพวกตะวันฉาย
มันฉลอง อีสายอีหยังก็สายอีหยังก็
สายอันธพาล
สายเท่า
โอ้เนื้อติดมันนะ
มันบ่มันแล้วพังผืดนี่ล่ะมองหยาบได้นี่น่ะ
บ่ เนื้อมัน
พุ่นน่ะจะเบิ่งตั้งแต่ซอยนี่ก็
นี่ล่ะแซ่บ
โอ้
เสือเฮานี่
เจ้ายำเด้อ
เอ้ยแบบยำแบบกึดๆนี่แหละ
มันบ่เกิดดอกเนื้องัวน่ะ
บ่ให้มัน
บ่คือกระดูกอ่อนเด้
ขัดจักหน่อยอะนะ
เพิ่มอรรถรสในการกินบ่
บ่เข้าก็ลึดโลดแหล้ว
<laughs>
ไม่เลยครับ มื้อนั้นซื้อ มาจักบาทวะ50 บาท โอ้เบิดเลยเด้อนะ50 บ่
80
ชุดลาบ
ซื้อบ้านกกตูมน่ะ
เอาอันนี้180เนาะ
แล้วว่าสิไปขัว ไปลวน
มา พาไป
เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน
นี่นะครับเต็มหม้อพอดีนะครับหม้อเล็กๆนะครับหม้อเล็กๆ อันนี้ก็นึ่งข้าวนะครับนึ่งข้าว เอาแก๊สมันต้องได้กดไอ้ปุ่มท้องกันเนาะ
แม่น
ว่าอยู่หมู่บ้านพยาชานเฮ็ด เอิ้นอ้ายมา อ้ายมันเปลี่ยนถังเด้อน่ะถังนี้มันเบิดเด้อ จำไว้เด้อถังนี้มันเบิดนะ
บ่ทันเบิด
อ้ายเปลี่ยนละ
เป็นหยังคือเปลี่ยน
เราวานแก๊สเบิดอ้ายเลยมาเปลี่ยน
โอ้ย
ไอ้โทรหาหนูละ
หันก็เปลี่ยนมาได้หั่น
เอาเอ้าพอเปลี่ยนแล้วยกขึ้นโอ้ยหนักอยู่ตาวะ
มันเป็นตัว safety เด้
ต้องปั๊มหลายเทือนวะ
ปั๊มเทื่อเดียวพอ
เทื่อเดียวบ่ แต่ย่ำไว้ย่ำบ่เป็นหยัง
มันกันนั่นแก๊สหัวเด้
แม่นตัด
กันแก๊สหัว
ครับโน่นนี่เข้าครัวอีกแล้วนะครับผมนิกกี้ก็มาตรวจการนะครับนิกสกี้นะครับนิกสกี้ อันนี้กันร้อนมาเนี่ย
ใช่
พลาสติกเนี่ย
กันกระเด็นได้น้ำมันสิติด
ที่ผนังเจ้
กันขาดติดผนัง
หลอกแล้วเนี่ย ใส่เกลือพร้อมนะครับ
ใส่เกลือจังน้อย
บ่น้อยแล้วเนี่ย
โอ้ยโขกกับท่านมีใครกินเลย
ขัวก่อนบ่
เนื้อนั้นสุกกันล้วน
โรตีเขาอีล้วนใส่กระทะนะครับนี่ใส่หม้อก็ได้เพื่อน
ไอ้คือการ
คิดฮอดเลย เป็ดเนาะ
อันนี้ก็
ล้วนเป็ดมันๆเนาะใส่กระทะนะซอยหนัง
เอาหนังลงไปผัดก่อนให้หนังมันกรอบ เอาหนังขึ้นไว้เลยเอาเนื้อลงไปล้วน
สด
แซ่บ
สดมาเนี่ย
ถ้าหนังมันกรอบๆนี่โอ้ย นี่สิเลย กินโอ้ยกินประจำอยู่บ้าน อำเป็ดนี่คักแล้วทอดแบบมีอ่อนใบมะกรูดแซ่บ
เล่ป่ะ
ฮะ
เล่กรอบ
แม่น หัวรสดีจังหน่อยโอ้แซ่บเด้อใบบักหมี่อ่อนทอด
ใบบักมี่กับใบบักกูดได้แซ่บ
แต่พอซ้ำๆกันแต่ว่าใบบักกูดมันจะหอมใบบักหมี่มันจะมัน
คนละแบบเนาะ
มันการทารส ต่างกัน
ครัวนะครับวันนี้ ครัว
ตะไคร้
นี่
คั่นเลือดเป็ด
ขอสักหมื่นนะครับคลิปนี้
ให้20,000
มันขึ้นลุงมาหมื่นกว่าเลย
ก็ถ่ายมาเมื่อย
โอ้เสื้อไฟโพด
อันยัง
ว่าสีข้างเนี่ยที่แรก เป็นบอกไอ้ว่า จ่าเอ็ม วันอาทิตย์กลับก็มาเอากล้วยไปด้วยนะ ผมอาจจะมาไม่ทัน ตอนเที่ยงเอาติกลับเที่ยงอะนะ นี่กล้วย
มีอะไรเหตุการณ์
นี่นะครับลุงบอกว่าให้เอากล้วย ปาดให้ได้เนาะ แล้วเธอไปฝากสี
กล้วยหอมทอง
ฝากผู้พันฝากผู้พัน
หอมทองพระราชทานเนี่ย
ผู้พันก็เอาจัก 3-4 หน่วยพอละ <laughs> แบ่งกันกิน
โอ้ยเอาไปเลยสัก2 หวี
เอาหวีนึงเอาหวีนึงแบ่งกันกินอยู่นี่แหละ
บ่ค่อยมีคนกิน
วันศุกร์ก็ซื้อ
เอาไปบ่มไว้
นี่ครับเดี๋ยวไปฝากเสนะครับถ้าเสดูคลิปนี้อยู่เดี๋ยวเอากล้วยลุงพลไปฝากนะครับ เส ต้มไปต้มมาน้ำออกกันวะเนี่ย
ก็ใส่ไปซื่อๆแล้วเพราะว่าเขาใส่ข้าวคั่วมันสิดูดน้ำได้ข้าวคั่วมันสิ
มันจะมีหลายสูตรเนาะบางสูตรก็ ฟักเนาะ
แม่นผักเขา ก็แซ่บคือกันแต่ว่ามันต้องเฮ็ด นั่น
ใส่ไปรากหน่อย
เฮ็ดดิบผัก
เพราะว่านี่น่ะแซ่บ เฮ็ดเป็นตอนไง
มันจังได้ยำ
ให้เบิ่งได้ตอนเฮ็ดได้ครับตอนกินบ่ <laughs> เอ้ย ตอนกินกับเบิ่งอยู่สิท้ายอีกเด้อเอาแล้วแล้วแต่หน้าที่เขาก็ขึ้นละไอขึ้นละ
เอาน้ำใส่หยังวะ
โอเคนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ